พระครูธรรมสารพินิจนะครับรักษาการ เจ้าอำเภอเมืองเลยครับเจ้าวาดวัดดอนชัยวนารามท่านเมตตาประพรมพุทธมนต์ให้นะครับ
อ่ะ อ้าว ลุกลุก เย็นเย็น รวยรวย ติปิโสเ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 สอีเสเสพุทธนาเมอีอิมินาพุทธตังโสอี อีโสตังทังอีติอีอีสาวะสุสุสาวะอี นามาปะทามาปนาปะทานามาทา
นำไปนะครับนำไป
เสียไปนี่ว่าเห็น
ปิดทองที่ใบใบดีกานะครับใบดีกา
ด้วย
ใบละกานะครับขออภัยนะครับใบละกา
มันไม่ได้มีคู่ปรึกษาเลย
ที่เตรียมไว้นะครับ
มันอยู่คนเดียว ไม่ไม่ยุ่งยากสบาย
ขอเชิญชวนเลยนะครับพี่น้องสายทานศรัทธานะครับ ในขณะที่
มีอย่างกับคู่ปรึกษา
กำลังเตรียมการนะครับทาง
มียัง
พระเดชพระคุณท่านใดกำลังทักทายกับคุณณเดชน์อยู่นะครับ ท่านอยากจะบันทึกภาพ เป็นภาพที่หายากนะครับโอกาส